รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แม่นาง ข้าก็เท้าเคล็ด เลยอยากให้คุณชายท่านนี้ ช่วยประคองข้า สักหน่อยก็เพียงเท่านั้น คุณชายท่านนี้ ยังไม่ทันพูดอะไรเลย ทำไมเจ้าถึง พูดปฏิเสธออกมาตรงๆแบบนี้ล่ะ เปล่านะ ข้าแค่สงสัย เฟิ่งเซียวไม่ได้เป็นคนช่วยเจ้า ทำไมเจ้าถึงขอบคุณเขา และยังอยากให้เขาประคองเจ้าอีกล่ะ ข้า คุณชาย ที่รับความเป็นธรรมเลยเจ้าค่ะ ไม่ต้องมาพูดคุณชองคุณชายเลยนะ คุณชายที่ช่วยเจ้าไว้อยู่ตรงนั้นยังไงเล่า เอาอย่างนี้สิ ปลายป่าน เจ้าเป็นคนไปช่วยพยุงนางไว้ และเจ้าก็ไปส่งแม่นางคนนี้ลงเขาเลยก็แล้วกัน ฮะฮะ ข้า ไม่ได้นะ ถ้าถูกพาลงเขาไปทั้งแบบนี้ ข้าจะเข้าใกล้ฮ่องเต้และฆ่าเขาได้อย่างไร คนที่บอกจะลงเขาก็คือเจ้านะ คนที่ บอกไม่ได้ก็คือเจ้า เจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่เนี่ย ข้า ข้า ข้าแค่รู้สึกกลัว กับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะ และก็ยังรู้สึก ชื่นชมคุณชาย อยากจะอยู่ข้างกายคุณชายด้วย ก็เลยเหนียมอายไปชั่วขณะและหาข้ออ้างด้วยการลงเขาน่ะ <laughs> เจ้าจะเอาอะไรมาชื่นชม ถ้าจะชื่นชมก็ควรชื่นชมปลายป่านสิ เช่นนี้เอง งั้นเจ้าก็อยู่ต่อเถิด ฟังเซียว ยุ่นเอ๋อ ประคองนางซะ เดี๋ยวหาเสื้อคลุมให้นางด้วยนะ เพคะ ให้ตายสิ ทำไมถึงมีผู้หญิงมายั่วยวนฮ่องเต้อีกแล้ว ไร้ยางอายจริงๆ เฟิงเซียว เจ้าคิดเองเออเองได้อย่างไรกัน ช่างเถอะ ข้าไม่สนใจเจ้าแล้ว พระ คุณหนูเหมียน คุณชายคุณหนูเหมียนโกรธแล้ว นางไม่ได้โกรธหรอก นางก็แค่หึงนะ ข้าจะไปตามนาง พวกเจ้าก็ตามมาแล้วกัน ขอขอรับ ที่เฟิ่งหลิน ฮ่องเต้พากลับมาสอง ที่ภูเขาหยุนชาน ฮ่องเต้คงไม่พากลับไปสามนะ ท่องเขาลำเนาไพรเพื่อตามหาสาวงาม สมเป็นฮ่องเต้จริงๆ เฮ้อ ยังดี ในที่สุดฮ่องเต้ก็พาข้าไปด้วย ข้าจะต้องมีโอกาสให้ได้เข้าใกล้เขาเพื่อลงมือแน่ มัวยืนงงอะไรอยู่ อ๊ะ ยังไม่รีบไปอีก หวังว่าข้าจะประคองเจ้าจริงๆงั้นเหรอ หนึ่งโง่ ช่างเถอะ ตอนนี้อย่าเพิ่งทะเลาะกับนางเลย รอให้ข้าบรรลุเป้าหมายก่อน แล้วค่อยมาคิดบัญชีกับนาง ผู้หญิงที่ชื่อโม่เฉียนนั่น แค่มองก็รู้แล้วว่ามีปัญหาน่ะ อีโอ้ยอย่าจับแรงจี้ต้นไม้พูด เฟิ่งเซียวก็ยังพานางมาด้วยอีก ไม่เคยเห็นเขาใจดีขนาดนี้มาก่อน น่าโมโหยิ่งนัก หยุนเหมียน เจ้าโกรธก็อย่าไปลงกับพวกกิ่งไม้ต้นไม้พวกนี้เลย พวกมันเป็นผู้บริสุทธิ์นะ หืม เฟิ่งเซียว ยังมีหน้าจะมาพูดอีกนะ บอกมาว่าทำไมถึงพาโม่เฉียนไปด้วย หลงไหลในความงามของนางงั้นเหรอ ข้าเป็นคนประเภทที่ถูกทำให้หลงไหลได้ง่ายงั้นเหรอหึอีกอย่าง หญิงคนนั้นน่ะ งามกว่าเจ้าตรงไหนกัน หยุด หยุดพูดได้แล้ว ไร้สาระชะมัด ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุผลนี้ แล้วเจ้าจะเก็บโม่เฉียนไว้ทำไม ข้าไม่เชื่อว่าเจ้า จะไม่เห็นว่านางมีบางอย่างผิดปกติหรอกนะ ทักษะการแสดงของนาง ไม่ดีข้ามองออกอยู่แล้ว แล้วทำไมเจ้ายัง เห็นได้ชัดว่าที่นางมานี่ก็เพราะข้า แทนที่จะปล่อยให้นางทำอะไรก็ไม่รู้ในที่มืด สู้ให้นางทำในสิ่งที่นางต้องการ จับนางมาอยู่ตรงหน้าของพวกเรา และดูว่านางต้องการจะทำอะไรดีกว่า
พระเอกของเรานี่ฉลาดมากเลยนะคะ ที่เก็บคนอันตรายไว้ใกล้ตัวจะได้มองสอดส่องเห็นได้ว่า เออ คนคนนั้นเขาทำอะไร แล้วเขาจะทำไม่ดีอะไรกับเรา ส่วนนางเอกนี่ก็ อืม คือแบบหึงไม่รู้เรื่องอะ เข้าใจไหม แบบหึงโดยที่ไม่ได้ดูภาพรวมเลยว่า พระเอกผู้แสนฉลาดของเราเนี่ย เขาวางแผนอะไรไว้ แบบแต่มันก็น่ารักเนาะงอนกุ้งกิ้งงุงงิง พระเอกก็ง้อ อุ๊ย น่ารักจังเลย จะเป็นยังไงต่อก็รอชมนะคะ